สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัปเกรดตัว MSI CLAW 7 นะครับ AI ซึ่งเดิมๆตัวเครื่องนะครับ ตัวอัปเกรดของตัว SSD เนี่ยจะเป็น M.2 ขนาด 2230 นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า M.2 ขนาด 2230 นี่ราคาค่อนข้างสูงเลย นะครับ ตอนนี้เราก็เลยจะอัปเกรดโดยการใช้การ์ดแปลงนะครับ จาก 2230 เป็น 2280 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการอัปเกรด กันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ <coughs> เอาเครื่องนะครับ มาวางนะครับ แล้วก็หาผ้ามารองนะครับสักนิดนึงนะครับ แล้วก็พลิกด้านหลัง นะครับ เพื่อ ไขน็อตที่เคสนะครับ ทั้งหมด 6 จุดนะครับ นะครับ เราไขเปิดเคสกันเลยนะครับ จะมีน็อต ตัวหนึ่งนะครับ ที่ไขเราดึงไม่ออก ตัวนี้มันจะมีการเกี่ยวน็อตไว้นะครับ ให้ตัวตรงนี้ให้เราคาไว้ก่อนนะครับ แค่ไขออกเฉยๆ หลังจากนั้นนะครับ เราก็หาบัตรนะครับ ที่เราไม่ใช้แล้วนะครับใช้ในการขอแบบบัตรบางๆเลยนะครับ ใช้ในการ แงะนะครับ ลูด นะครับ ตามร่องของตัว ข้างเครื่องที่เป็นตัวฝาปิดนะครับ เราลูดออกไปรอบๆนะครับ ค่อยๆดันออกไปนะครับ ตัว เกี่ยวฝาเคสก็จะเปิดออกนะครับ ในส่วนของ ฝาเคสนะครับ ถ้ายังไม่เคยแกะอาจจะแน่นสักนิดนึง นะครับ ก็ถ้าตรงไหนไม่ออกเราก็รูด จุดอื่นก่อนก็ได้นะครับ แล้วมาบรรจบกันเดี๋ยว เสร็จ ฝาเคสก็จะเปิดออกนะครับ <coughs> แน่นมากครับ แนะนำให้งัดจาก ข้างๆเครื่องและข้างล่างก่อนนะครับ ช่วงตรง Heat sink ข้างบนนี่ค่อนข้างจะแน่นเลยทีเดียว ของผม ก็ทำใหม่ๆเลยนะครับ เราก็ยกฝาเคสขึ้นมาได้เลยนะครับ ถ้าแกะเรียบร้อยแล้ว นะครับ น็อตตัวนี้ครับที่ ตัวเคสมันจะเกี่ยวไว้นะครับ เราก็เลยไม่จำเป็นต้องพยายามดึงออกนะครับ อันนี้เป็นภายในตัวแบ็ก เมนบอร์ดของตัวเครื่องนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เราถอดขั้วแบตออกก่อนเลยนะครับ ตัวแบตเป็นซ็อกเก็ตอยู่แล้วครับ สามารถดึงออกตรงๆได้เลย จะแน่นนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่แบตกันนะครับ จะมีน็อต ที่ยึดแบตอยู่นะครับ ทั้งหมด 4 ตัว นะครับ ก็จะเป็นซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลาง2นะครับ เราก็จะเริ่มไขน็อตออกนะครับ ตรงนี้ถ้า safety สุดก็ใส่ถุงมือนะครับ แต่อันนี้ของผม ไม่มีนะครับ ผมก็ ไขออก manual เพียงแต่ระมัดระวังในการสัมผัสตัวเมนบอร์ดนะครับ พยายามจะจับอยู่ตรงในช่วงของแบต นะครับ ไม่ให้โดนบอร์ด เพราะว่า เกิด เดี๋ยวจะมีคราบมือ นะครับ จากมือเรานะครับ ค่อยๆยกแบตออกมานะครับ แค่นี้เอง นะครับ เรามาดูตัว แบตกันสักหน่อยนะครับ ก็เป็นแบต 54 วัตต์ นะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นตัวแบตเตอรี่ ที่เป็นอะไร ที่มีความจุมากกว่านี้เปลี่ยนเหมือนแบบ ROG Ally นะครับ ก็เรื่องอัปเกรดแบตก็คง ตอนนี้น่าจะยัง เป็นไปไม่ได้เพราะยังไม่มีอะไรนะครับ ส่วนสายตรงนี้ให้เราดูนะครับ สายลำโพงทั้งซ้ายขวา พอดีเครื่องของผมเปิดมาเนี่ย เห็นสายมันค่อนข้างต่องแต่งมีโอกาสที่เรา เวลาใส่แบตอาจจะทับได้นะครับ อาจจะต้องพยายามคอยดูตรงนี้ คราวนี้เรามาเริ่มถอดตัว SSD เลยครับ SSD จะอยู่ เสียบอยู่ตรงนี้ครับ เป็นตัวเล็กๆ การ์ดเล็กๆ 2230 ค่อนข้างแน่นเลยครับ ดึงครั้งแรกอาจจะดูแน่นๆไม่ออกนะครับ เราอาจจะต้องทำการ งัดตัว SSD นิดนึง แล้วก็ดึงลงออกจากซ็อกเก็ตนะครับ อาจจะต้องอ้าตัว SSD ให้มัน ง้างขึ้นมานิดนึง แล้วก็ดึงลงออกจากซ็อกเก็ตนะครับ ผมก็จะกลัวๆนิดนึงครับ เพราะว่าของยังใหม่อยู่ นะครับ การเอานิ้วจับอะไรเนี่ยก็พยายาม จะจับตรงเคสหรือว่าตรง heat sink นะครับ พยายามไม่ให้โดนเมนบอร์ดนะครับ แน่นมากครับผม ตัว SSD นะครับ เรามาดูรุ่นกันหน่อย ความจุ 512 นะครับ ซึ่งผมไปดูสเปคไม่แน่ใจถูกต้องไหม รู้สึก speed จะอยู่แค่ประมาณ 3,500 เมกนะครับ ซึ่งตัว 2280 ตัวที่ผมจะมาใส่ จะเป็นของ SanDisk นะครับ ขนาดความจุ 1 เท นะครับ ความเร็วการเขียนจะอยู่ 5,000 กว่านะครับ ซึ่งคิดว่าตัวนี้ใส่ใหม่เครื่องก็น่าจะ ส่งข้อมูลการอ่านเขียนได้เร็วกว่าแน่นอน อันนี้เป็นตัวการ์ดแปลงนะครับ
ถ้าเราเลือกเราเลือกสวย
เป็นการ์ดแปลงเฉพาะของรุ่นนี้เลยนะครับ
สระว่ายน้ำสวยห้องสวย
หาซื้อได้ตาม Shopee นะครับ เดี๋ยวแม้นทางนี้จะปักลิงก์ไว้ให้นะครับ
ไม่กี่คน
ผมเอา M2 ออกมาแล้วนะครับ คราวนี้ จะลองเสียบซ็อกเก็ต ดูก่อนนะครับ ปึ๊บดันเข้าไปเลยนะครับ
ได้13แล้วก็
น็อต M2 ของเขาให้มา ค่อนข้างจะ
8คน
ใหญ่หน่อยหนึ่งหัวนะครับ
9 แค่แต่ว่าเขาเป็น
เพื่อที่เวลาไขเข้าไปจะได้
ที่เหลือ11
ล็อกตัว M2 แบบพอดีเลย
ดูพี่เรื่องเกิน
นะครับ เพราะปกติน็อต M2 ทั่วไปหัวจะเล็กนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวของการ์ดแปลงเนี่ย
ไม่เสีย
จะหัวใหญ่นะครับ โอเค
กลุ่มเพื่อนพา เช็คอินครบ5คน
พอใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะวางไว้ก่อน
สามารถใช้เสียงดังได้ตลอดทั้งคืนปัดทิโท
ไม่ธรรมดาจุดขาย
มันอยู่แบบเงียบๆนะจริงสวยนะดูดิมันเป็นเกิดใหม่
อืม
คราวนี้ผม
เกิดใหม่เมื่อปีที่แล้ว
จะเอา 3M นะครับ
แต่ว่าไม่ติดทะเล ติดทะเลไม่สวย
ซึ่งเป็น 3M แบบยางนะครับ
มันจะสวยก็แพง
ผมจะตัดให้พอดี เพราะเนื่องจากว่า ตัว SSD เนี่ย ถ้าใส่ 2280 เนี่ย มันจะพาดผ่านตัว Heat Pipe นะครับ ก็คือท่อนะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องหาอะไรมาลองสักนิดนึงนะครับ
ชอบ สวยให้ดู อ๋อไม่น่ามันใช้เสียงดังตลอดทั้งคืนพูลวิลล่า
ผมก็แปะ
อืม
แรกๆมันก็เป็นห้องเต็ม
ลองก่อนชั้นแรกนะครับ
อืม
เป็นพูลวิลล่าของ เป็นบ่าย 3เช็คเอาท์11 โมง เข้าใจแล้วเลยเนาะว่าเขาก็ต้อง มีเวลาทำความสะอาดบ้าง11เที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองก็ ทำความสะอาดได้3 ชั่วโมง
ตัวนี้ นะครับ ผมจะเอาเทปกันความร้อนอุณหภูมินะครับ ตัด นะครับ ให้ พอดีนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นหน้าสัมผัสของตัว Heat sink นะครับ ก็จะกันความร้อนนะครับ จากตัว ท่อ Heat sink นะครับ ให้ไม่กระทบกับตัว SSD นะครับ ผมจะวางทาบไว้ก่อนนะครับ โอเค เทปกันความร้อนเดี๋ยวสามารถหาซื้อได้ใน Shopee นะครับ คราวนี้ตัว SSD M.2 นะครับ ผม จะมีตัวซิงค์ระบายความร้อนนะครับ ซึ่งตัวนี้ สามารถใส่ซิงค์ได้เนื่องจากว่าความสูงของตัวพัดลม ของตัวเครื่องเนี่ยสูงกว่า ตัวบอร์ดค่อนข้างเยอะนะครับ เราสามารถใส่ heat sink ที่มีขนาดความสูงประมาณ 3 มิลถึง 5 มิลได้ นะครับ แต่นี้ผมเลือกตัว 3 มิลมาใส่ดูก่อนนะครับ เพราะอันนี้ผมเอาให้ชัวร์นะครับ กลัวว่าถ้าเอา 5 มิลมาอาจจะแน่นๆนิดนึงนะครับ ก็เลยเอาตัว 3 มิลมาเลย ครับ ในตัว Heatsink นะครับ ผมจะมีตัว Thermal Pad มา ผมจะประกบปิดไปก่อน ก่อนที่จะปิด Heatsink นะครับ อันนี้ นะครับ พอดีผม ใส่ Heatsink เนี่ยอาจจะต้อง เป็นตัวรัดยางนะครับของผม อันนี้ก็แล้วแต่ว่าบางอันจะเป็นกาว 3M หรือว่า จะเป็นตัวกิฟล็อกเหล็กนะครับ แต่ของผมมันจะเป็นยางนะครับ ฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวผมต้องถอดออกจากตัวบอร์ดแปลงก่อน เพื่อ รัดตัว Heatsink ใส่ SSD ก่อนนะครับ อันนี้เราก็ นะครับ จัดตัว Thermal Pad ให้พอดีนะครับ ผมใส่ Heatsink แล้วผมเอา ตัวยางนี้รัดนะครับ ก็จะเป็น2ด้านนะครับ แล้วก็ ใส่กลับเข้าตัวบอร์ดแปลงใหม่อีกครั้งนะครับ จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ให้ดูด้าน ข้างใต้จะเป็นเทปกันความร้อนนะครับ แล้วก็ความหนาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราทำการเสียบ SSD กลับเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ต้องระวังทับสายแบตเตอรี่นะครับ ให้เรา พยายามดูตอนใส่นะครับ ตัวสายแบตเตอรี่ก็จะเกย PCB นิดนึงนะครับ ถ้าอยากให้แบบ สายแบตเตอรี่ไม่แน่นไปอาจจะต้อง จอยตัวบอร์ด ออกนิดนึงนะครับ เพื่อให้ สายไม่เกยนะครับ อันนี้ผมไขน็อต M2 นะครับ ติดตั้งเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้พอดีผม ตอนแรกกะจะถอดตัวพัดลมนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมใส่น็อตพัดลมกลับไปใหม่ เนื่องจากตอนแรกถอดตัว SSD ไม่ออก นะครับ แต่จริงๆน่าจะติดที่แรงนะครับ ก็ของยังใหม่อยู่ โอเคครับ เรียบร้อย เราลองดูด้านข้างครับ เห็นไหมครับ ตัว Heat sink ก็ยังไม่สูงกว่าตัวพัดลม นะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เราก็ใส่แบตกลับได้เลย นะครับ สายตัวนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ก็ ใส่ซ็อกเก็ตแบตกลับไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ค่อยๆนะครับ ใส่แบตกลับที่เดิมนะครับ ต้องระวังเรื่องสายทับสาย ลำโพงนะครับ แล้วก็ ตัวสายแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ปึ๊บ เราต้องขยับ สายแบตเตอรี่นิดนึงนะครับ หลังจากเราดันเข้าตัว ล็อกของแบตเตอรี่นะครับ ก็ให้เราไขน็อตกับ 4 ตัวนะครับ แล้วปิดเคสประกอบได้เลยนะครับ
ผู้ชายชอบเยอะมากสเปคผู้ชายเลยเจนนี่
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็ จะมาเปิดเครื่องกัน ผมไม่ได้เปิดใช้งานมาหลายวันนะครับ เดี๋ยวผมเสียบตัวที่ชาร์จไปด้วยแล้วกดเปิดเครื่องนะครับ โอเค เครื่องเปิดมาใช้งานได้ปกติเลยนะครับ โอเค คราวนี้มาดูความจุนะครับ ความจุอัปเกรดเรียบร้อยแล้ว